ทำไมไข่น้ำเปลือกต้องนิ่มลูกมีเมือกป้องกันออกมาง่ายจะได้คลอดไข่ง่ายๆใครรู้บ้างทำไมไข่น้ำเปลือกต้องนิ่มลูกอ่ะมันก็ยิ่งไข่น้ำเปลือกนิ่มยิ่งโดนพื้นใต้น้ำก็ยิ่งแตกดิเพราะเปลือกมันนิ่มอ่ะเจริญเติบโตข้างในไม่ถูกลูกใครตอบได้1คูปองฟรี ออกง่าย ศัตรูแดกเหมือนมึงเอามาเสิร์ฟเลยใช่ไหมจะได้แดกง่ายๆคล่องคอคล่องคอเอาเปลือกนิ่มๆไปเลย พลางตัวลองดูลูก1คูปองเดาฟรีก็ถูกได้มันไม่มีอะไรไข่น้ำทำไมเปลือกนิ่มไข่บกทำไมเปลือกแข็งลูกป้องกันได้ไงมันไข่บางเปลือกบางมันก็ยิ่งไม่ป้องกันดิน้ำจะได้เลยนะ น้ำจะได้เข้าไปในไข่ได้ไม่ถูกลูกไม่มีใครตอบถูกเลยใครตอบถูกเอาไป1รางวัลฟรีๆลูกทำไมไข่น้ำต้องเปลือกนิ่ม ลอยได้ไม่ถูกบางทีไข่ไม่จำเป็นต้องลอยลูกไข่จมก็มี เสิร์ฟอ่ะสัตว์ นี่เคลี้ยงด้วยรองเท้าเลยเฉลยนะ ยืดหยุ่นเปลือกนิ่มมันจะได้ยืดหยุ่น ลูกมันจะได้แกะเปลือกได้ ง่ายกว่าเปลือกแข็งใช่ไหม เฉลยนะ เราท่องว่า นอกไข่น้ำนอกไข่น้ำ ในไข่บกลูกในไข่บก แปลว่าทำไมไข่น้ำลูก เพราะมัน ปฏิสนธิภายนอกลูกนะปฏิสนธิภายนอกไข่ต้องน้ำลูกนะครับนะเพราะฉะนั้นไข่น้ำนะครับปฏิสนธิภายนอกเปลือกต้องบางลูกนะเปลือกต้องบางนะทำไมเปลือกต้องบางเพราะมันปฏิสนธิภายนอกอสุจิจะว่ายเข้าไปไม่ได้ลูกถ้าเปลือกแข็งลูกนะครับนะเปลือกจะนิ่มลูกนะเปลือกจะบางนิ่มเปลือกจะนะบางและนิ่มลูกนะครับเพราะอสุจิจะเข้าไปไม่ได้ลูกถ้าหนูเปลือกแข็งลูกนะครับนะตอนที่ปลาวางไข่ตัวเมียจะวางไข่ออกไปก่อนลูกนะปล่อยไข่ออกไปตัวผู้จะปล่อยสเปิร์มลูกนะตัวผู้จะปล่อยสเปิร์มดังนั้นสเปิร์มจะต้องนะครับว่ายเข้าไปในไข่ให้ได้ดังนั้นเปลือกไข่นะครับของสัตว์ที่วางไข่ในน้ำเพื่อการปฏิสนธิภายนอกนะครับจำเป็นต้องเปลือกนิ่มเท่านั้นลูกนะปฏิสนธิภายนอกเปลือกต้องบางนิ่มนะครับเพื่อให้อสุเข้าได้จดลงไปลูกนะเพื่อให้นะอสุเข้าไปได้ลูกอสุจินะครับนะเข้าไข่ได้ลูกนะครับแต่ถ้า ปฏิภายในแปลว่าปฏิไปยังลูกปฏิภายใน ปฏิภายในแปลว่าปฏิไปยังลูกปฏิไปแล้วอสุจิเข้าไปเรียบร้อยแล้วจำเป็นต้องมีเปลือกบางๆให้อสุจิเข้าอีกไหมลูก ไม่ปฏิภายในแปลว่านะครับอสุจิเข้าไปแล้วลูกนะเพราะนั้นเปลือกแข็งได้เลยลูกนะอสุจิเข้าไปแล้วลูกนะมันไม่ออกหรอกปฏิสนธิไปแล้วมันรวมแล้วลูกมันรวมเป็นหนึ่งเดียวเลยลูกเซลล์โครโมโซมครึ่งหนึ่งบวกกับอีกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของจากอสุจิอีกครึ่งหนึ่งจากไข่รวมกันเป็นโครโมโซมจำนวนเต็มนะมันรวมกันแล้วจะไม่แยกจากกันอีกลูกอสุจิเข้าไข่แล้วนะครับนะเปลือกแข็งได้ลูกนะเปลือกแข็งได้นะเป็นเหตุผลเดียวเลยนะครับนะดังนั้นเวลาไข่นกวางไข่บนบกไข่แข็งแล้วเพราะปฏิภายในเลื้อยคลานจระเข้เต่าวางไข่บนบกนะครับนะเพราะว่าปฏิภายในเปลือกแข็งแล้วเช่นกันแต่ถ้าเป็นกบวางไข่ในน้ำปลาวางไข่ในน้ำพวกนี้จะนะเปลือกไข่บางและนิ่มลูกนะครับเหตุผลเพื่อให้อสุจิที่ตัวผู้เพิ่งปล่อยออกมานะปฏิสนธิได้ลูกจดลงไปลูก